สวัสดีครับ ผมนาย Jetsadakron Yoosawang รหัสประจำตัว หนึ่งหนึ่งห้าแปดหนึ่งศูนย์สี่หกสองศูนย์ ห้าเก้าขีดหนึ่งครับผม วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม เกม Random ครับ แล้วก็ การทำงานของมันนะครับ Random เดี๋ยวผม เราก็จะลองใส่ค่าไปค่าหนึ่งนะครับ สักห้าสิบ ห้าสิบมากไป สี่สิบ สี่สิบก็ยังมากไป สามสิบน้อยไป ก็แสดงว่า มันอยู่ใน ระหว่าง สามสิบ กับ สี่สิบ นะครับผม ลองสัก สามสิบห้า ดู สามสิบห้า น้อยไป สามสิบหก น้อยไปอีก สามสิบแปด ถูกแล้วครับ นะครับ ถ้าถูกมันก็จะขึ้นว่า ถูกต้องนะครับ แล้วก็ตามด้วยจำนวนรอบที่เรา สุ่มเลขไปครับผม แล้วต่อไปเราก็มาดูการทำงานของโปรแกรมนะครับ การทำงานของโปรแกรมก็ นะครับผม ไอโปรแกรมนี้ครับผมมันก็จะ เป็นตัวที่สุ่มสุ่มค่าครับผม สุ่มค่าตัวเลข แล้วก็จะใส่ไว้ในตัวแปร answer ครับผม ส่วนนี้ส่วน i i นี่ก็คือ เป็นตัว นับรอบครับผม ซึ่งตอนแรกเราก็ให้ค่ามันเท่ากับศูนย์ ต่อมาก็ ไอ้ g g ก็เป็น เป็นค่าที่เราใส่ไปครับผม แล้วก็จะมาอยู่ที่ ต่อมาก็เป็นโปรแกรมดูครับ ต่อมาเริ่มที่ดู ดูถ้า มันก็จะขึ้นให้เราใส่ค่าเข้าไป แล้วแล้วก็จะเก็บไว้ใน ในตัวแปร g ครับ ซึ่ง i ก็จะ บวกหนึ่งไปเรื่อยๆเพื่อนับรอบครับผม แล้วก็จะมาเข้าเข้า if if ถ้าถ้าเราใส่ค่า มากกว่าคำตอบ มันก็จะบอกว่า มากไป แต่ถ้าเราใส่น้อยกว่า น้อยกว่าคำตอบ มันก็จะบอกว่า น้อยไปครับผม แล้วคือถ้า ถ้าถ้าถูกเนี่ย มันก็จะ ตรงนี้มันก็จะบอกมันก็เป็นตัวที่บอกว่าถูกครับ มันก็จะบอกว่าถูกต้อง แล้วก็ตามด้วยจำนวน รอบที่เราสุ่มค่าไปครับผม สำหรับตัวโปรแกรมมันก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ